โอ้
ตีไปตีไป
เหี้ยขอตีได้ป่ะ
เราฆ่าอย่างอุกอาจมันยิงยางพี่หมอ สู้ปัดสวย
กูจ้า
กูจ้า
ยิงตายแล้วตายแล้วนี่
เห็นได้ว่าแต่ไกลไม่เป็นไรฮะว่าไงเจ๊ ของเจ๊อะ
กะภาพมันไม่ตรงกันอ่ะ
ยังไงอะยังไงอะ
เขาบอกว่าต้องแบบให้พระเจ้าเช็คหลอกอ่ะ
ยังไงอะภาพไม่ตรงยังไงอะใครบอก
เฮ้ยเอาอะไรมากินหน่อยเดี๋ยวจะ
คือภาพของเจ๊อะชวนมันออกมาถูกป่ะ
อ่า
แล้วไอ้เนิร์กถีบแล้วมันบอกว่ามันก็ ทีนึงแล้วเจ๊ก็ถีบเจ๊กำลังจะอีโม
แล้วภาพของมันเป็นไง
ภาพของมันบอกว่ามันเด้งอยู่ในพุ่มเหมือนเดิมแล้วมันก็แอบอยู่ในพุ่มอ่ะย่องอยู่ เมื่อกี้ไอ้บางบอลโทรมาคุยบอกว่าเจ๊อ่ะคลิกซ้ายอย่างเดียวฟันอ่ะไม่ได้คลิกขวาก็เลยไม่โดนมัน
What แล้วบอลเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน
ไอ้บอลมันบอกตอนนี้คนนั้นน่ะอยู่กับไอ้บอลแล้วไอ้บางบอลบอก
เอ้า
อะไรวะนะ
อันนี้งงอ่ะคือยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันยังไงนะเอาใหม่ดิ ไอไปเจอมันที่ไหน
ไปเจอมันอยู่ที่อุโมงค์
พี่ตีตำรวจมันจะ
อุโมงค์เลยเนี่ยอุโมงค์เลยเขาเรียกอะไรนะ
เจ๊แฟง
เลี้ยงวัว
เจ๊แฟงยืมรถหน่อย
มงเลยเลี้ยงวัว
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเอารถให้ยืม
อะไรนะพี่งูอ่ะ
เอาอุโมงค์เลี้ยงวัวแล้วก็เจอมันไม่ตอนนี้คือแบบในสายตาเจ๊เจ๊จัดตัดคลิปมาแล้ว แต่ก็ไม่เข้าใจคือแบบมันไม่เจอมันอะตรงนั้นเข้าใจป่ะแต่เขาบอกต้องให้พระเจ้าเช็คหลอกอะแล้วสรุปคือคนนั้นน่ะออกเกมไปยังอยากรู้อะ คือมันออกตอนไหนอะ
ยังไงต่อไม่ไอเจอแล้วไงต่อเจอแล้วชนมันเหรอแล้วไง
ใช่ชนมันมามันติดหน้ารถมาเลย
มันติดหน้ารถ
ใช่ก็เลยถีบมันแล้วมันก็หายหลังจากถีบเสร็จอะ
มันติดหน้ารถมาได้ยังไงอะ มันเกาะรถไม้เหรอ
มันอีโมนอนอยู่อะอาติอยู่ในพุ่มอะแล้วก็ชนออกมา มันเลยติดหน้ารถมา ก็เลยถีบมันมันเลยเด้งยืน
ยืน
แล้วก็มันหายไปเลยจากนั้นอ่ะ
อ้าว
บอกภาพไม่ตรงกันคือภาพมันบอกว่ามันอยู่ในพุ่มอยู่มันเลยแอบในพุ่มต่อ หลังจากนั้นนะเจ๊ก็ไล่ฟันแถวนั้นนะแล้วก็เอารถอะมาทับอีกทีก็ไม่เจอแล้ว
ชื่อเช็คพุ่มเดิมแล้วด้วย
ใช่ใช่ไล่เช็คพุ่มเดิมแล้ว
แล้วมันบอกว่าอะไรนะ บอกว่า
ภาพไม่ตรงก็แอบอยู่ตรงนั้นแหละ คือแบบอยากรู้ว่าตอนนี้คือออกไปยังไงตอนนั้นอ่ะคือออกตอนไหนอะอยากรู้อ่ะเพราะว่าเนิร์ฟเฝ้าอยู่ตลอดเลยนะ
อีกแล้วเหรอ
อันโลโตะไอพี่รู้จักกับพี่โน ถา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ดูไอ้นี่แล้วกันไว้หลังบ้านเคลียร์แล้วกัน ปล่อยมันปล่อยมันเราปล่อยมันไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไร มีคลิปใช่ไหมล่ะมีคลิปก็ส่งไว้หลังบ้าน
นี่ไงที่โป๊กไปอ่ะที่โป๊กไปหาอาตี๋อ่ะ
หมอ
ขอตำรวจคืนหน่อยนะครับ
ที่หมอเปไปอ่ะ
ได้เลยครับเอาเลย
ครับครับเอาเลยครับ
ผมขอแค่3 อันนะหมอ เราเลขอะไรอ่ะ เลขไปถามมาแล้วทำไม
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
โอเค
ก็คือถ้าเกิด
กูไม่เหมาะคนจิตอ่อน
เดี๋ยวก็ผิดอะไร
เตียงอ่ะเตียงอ่ะ
หัวป้ายนี่หนองบึงหรอพี่ชาย
ปิดเตียงแล้วไปไหน
เตียงนอนหรือเตียงหิว10 บาทเหรอ
เตียงนี่เนี่ย
ไม่ใช่10 บาทก็แย่แล้ว
อันละบาทอันละบาทอะไร
อันละร้อย
มันจะดูใช่ไหม
ดี ครับ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูให้ เฮ้ย กูทำเพลงมาจะติด trending พวกฟิตหนัก
พุ่มเลย ขับลงไปชนเลย ช่วยไม่ได้เหี้ยหลบพุ่มเอง อุ้ยอุ้ยติดรถคันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบีลงบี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  ไอ้นี่นอนนะดิ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
เอ้าหาย
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
บีมันอยู่ในภูมิบีมันอยู่ในภูมิหาเลย เฮียอยู่ในภูมิ ภูมิเลย ขับลงไปชนเลย เฮียหลบภูมิเอง อุ้ยอุ้ยติดรถคันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
อย่างเฮีย อย่างเฮีย คือตอนนี้ติดผู้ติดอยู่คันหนึ่งอ่ะ อย่างเฮีย โคตรเฮีย ภาพอย่างเฮีย
บีลงบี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  ไอ้นี่นอนนะดิ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
จริงอันนี้หาจริง อันนี้หาจริง
เอ้าหาย
อีเจ๊อ่ะเอ้าหาย ฟังไม่ชัดใช่ไหมฟังอีกสักรอบ
เอ้าหาย
อยู่ไปไหน
บีมันอยู่ในพุ่มบีมันอยู่ในพุ่มหาย
เอาหาย เอาอีเจ๊อะเอาหาย เอ้ย อันเนี้ยโอจะบอกให้ครับภาพไม่ตรงแน่ๆโอ้กูมั่นใจว่าภาพไม่ตรงครับเพราะว่า ถ้าคนอะเวลามันโดนชนแล้วอะ แล้วมันติดมาจากรถจริงๆอะ คือมันต้องกด X เพื่อขยับแล้วถูกต้องไหมถูกต้องไหมมันไม่มีใครมาติดหน้ารถแล้วอยู่ยาวๆหรอกแต่เนี้ยน่าจะภาพไม่ตรง
กันพี่ชาย
แต่น่าจะไม่ตรง นี่บูไทยที่อะไรกูต้อง stream น้องภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง ไม่ได้ไม่เข้าข้างหรือว่าอะไรภาพมันไม่ตรง
พี่จอร์จอยากมีใครสักคนเรียกว่าที่รักป่ะพี่
ภาพไม่ตรงแต่พอตอนนี้มันกลับเข้ามาไหมหรือว่ายังไงสักอย่างนี่แหละ
รุ่นนั้นไม่อยากมีแล้วมาดี รุ่นนั้นไม่อยากมีแล้วรุ่นนั้นไม่อยากมีแล้ว
ไอ้เจ๊แล้วมึงเช็คตู้พุ่มนั้นต่อหมดเลยอย่างละเอียดถูกต้องไหม
ใช่เจ๊ขับรถเช็คแล้วนะ
ไม่ทั้งหมด
คือถ้าขับละเอียดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่
ใช่
โดน
มันต้องเหยียบ
มันเป็นไปไม่ได้เว้ย
ไม่ได้หรอก
เพราะตอนนั้น
ไม่มีวันจะจุกรถได้เว้ย
ก็คนติดออกมาไหมอ่ะเนี่ยมันนอนแบบนี้เลยติดรถอ่ะแล้วก็ถีบแต่อีโมมันอ่ะถีบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หายเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงเจอเยอะแบบนี้เจอเยอะถ้าคนมันเจอมันไม่มีทางที่รถจะขับแล้วจะไม่เหยียบอ่ะจะไม่ตายอ่ะ
ตัวจังหวะนั้นภาพจะไม่
ภาพมันติดรถมาเลยมันติดรถมาเลยอันนี้มันติดรถแล้วคนน่ะเวลามันเจอมันถูกเจอแล้วมันไม่มีทางที่จะนอนอยู่เฉยๆหรอก
อาตี๋ครับถ้าสมมุติว่า
เห็นผมไปดูละ
ถ้าอีโมเนี่ยสมมติว่าอีโมนอนแล้วรถที่เตี้ยๆไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปชนนะครับ ถ้าสมมุติว่าชนไม่ถูกจุดอ่ะมันก็จะนอนอยู่บนรถอย่างนั้นนะ มันไม่ได้หมายความว่าจะ
ลองดูไหม
จริงๆมันไม่ได้มัน
ไม่ก็มึงมึงเอารถอีเจมา
มา
ลองดู
มึงไปไล่นอนเอาใครอยากเป็นสาธิตไปนอน3คนเลย
พุ่มไหนดีวะไอ้เหี้ย
ผมไม่อยากมี
จ่ายค่าตัวป่ะจ่ายค่าตัวป่ะครับ
ไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูจ่ายให้ 15,000 เอาค่า
ผมสาธิตผมสาธิตครับผมสาธิตครับ
กูขับเองเจ๊กูขับเอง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 
มันติดหน้ารถเลยจำได้เลยติดหน้ารถเลย
ขับเอง แป๊บนึง มา ไอ้เหี้ยกูไปสาธิตมามึงนั่งรถมึงนั่งมาขึ้นมาไอ้เหี้ย
ขึ้นมาดิ
กูให้ค่าสาธิตตัวประกอบด้วยนะ
อ่ะรถเต็ม
มึงนอนอยู่พุ่มไหนนอนพุ่มไหนอ่ะนอนพุ่มไหนก็ได้อ่ะโอเค
นี่เนี่ยในพุ่มเนี่ยพี่ไล่เหยียบ
มันไม่ได้ขับเร็วเว้ยมันไม่ได้ขับเร็วอีเจ๊อ่ะไม่ได้ขับเร็ว
เกินนะ
เนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ย
แต่คนนั้นก็นอนอยู่เหมือนเดิมเห็นปะ
มันสะกิดเลยเว้ยไม่มันชนมันเหยียบอยู่นี่ไง เนี่ย มึงดูดิไอ้เหี้ยตายไหมล่ะขับเบาๆเลยว่ามึงขับเนี่ย รออะไรอ่ะ ถ้าคนมันโดนมันเหยียบหมดมันเหยียบหมดแต่ตะเกียบภาพไม่ตรงจริงๆมันมาในทาง
พี่ตีเจ็บตัวพี่หนูเจ็บ 550พี่
เจ็บไปนอนเดี๋ยวกูให้พวกที่ตายเนี่ยให้ค่าตัวพวกที่ตาย
ถือว่าเป็น
เจ๊ช่วยให้ตายหน่อยเว้ย
ไม่
ข้อข้องใจ
48ครับพี่ตี48พี่
ใจมันไม่มี
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ใช่
งานจบ
อาตี๋พูดถูก
โอ้ยแม่งกูสักใส่ก่อนเฮียไม่ตาย
เหลืออีกสองศพเหลืออีกสองศพเหลืออีกศพนึง
โอ้ยเจ็ดมึงไม่ตายเวนเข้าเฟรมปะเนี่ย วิ่งขอตังค์อย่างเดียวเลย
แต่หลังจากนี้เราก็ต้องมาดูว่าจังหวะที่มันเป็นไอ้นี่ก็จริงมันหายไปจังหวะที่เจ๊ถีบแล้วมันหายไปเนี่ยเขาไปไหนต่อเข้าใจไหมเราต้องมาดูที่ว่าในเมื่อเราไปหาย้ำที่จุดเดิมแล้วเขาไม่อยู่เนี่ย
เย่
เขาไป
อันนี้เราต้องเช็คเองเหรอ
ไม่เราต้องไปหลังบ้านเช็ค
หลังบ้านเขาดูหลอกได้แป๊บเดียวบางพี่
ใช่พี่ตี
เวลาออกเวลาเข้าได้
แต่สมมติถ้าเป็นอย่างนั้นมันคือภาพไม่ตรงพี่
ใช่ภาพไม่ตรง
เวลาเราแทงเขาหรือว่าเราถีบเขาอะถ้าเขาหายคือภาพไม่ตรงแต่เขาต้อง
มันจะอีกอยู่อีกจุด
นั้นแน่ๆ
ใช่ใช่แต่เขาต้องอยู่ใน
เขาต้องอยู่ในพุ่มนั้นแน่ๆ
ในบริเวณนั้น
อยู่บริเวณนั้นแหละ
บริเวณนั้น
แต่เราต้องดูด้วยว่าอยู่ในพุ่มอะถ้าเขานอนในตุ้มเอ้ยนอนในพุ่มแล้ว
ในตุ้มเลยเหรอ
ตุ้มเหรอ
ไม่ใช่
จิ๋วเนี่ย
แล้ว
ไอ้นี่เพิ่งตื่น
เขาอะเรา
มีแรงเลยนะ
หรือเปล่า
ฮะมึงพูดอะไรโชค
โชคเพิ่งตื่นมีแรงเลยนะ
แปลกๆไม่แต่ผมเห็นเจ๊แฟงเขาแบบว่าเขาแทงอะเขาแทงในพุ่มอะผมมันเป็นท่า
หน้ากระโปรงเหรอ
ท่าแบบเนี้ยเห็นปะ
แล้วไงต่อ
ใช่สมมติถ้ามันนอนจริงๆมันต้องถีบปะ
มึงลองไปนอนในพุ่มนี้เลยโชคลองฟันนี้
มา15,000 15,000ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊15,000
แต่พี่ช่วย
กูเป็นศพแล้วไม่มีใครสนใจกูไม่เป็นหรอกมั้ง
อ่ะพี่ลองนอน
อ่ะดิไอ้โชคลองอ่ะ
พรุ่งนี้
โชคลองโชคลอง
พุ่มนี้ก็ได้
พรุ่งนี้น้อง15,000น้องคนละ
เนี่ยมันต้องถีบเว้ยพี่ถ้าอยู่จริงอ่ะ
โอ้ยพี่หนูเจ็บตัวพี่
สมมติถ้าอยู่จริงเห็นเจแฟงเขาทำอะไรแบบเนี่ยเขาแทงอ่ะมันยังไงมันต้องถีบ 100%
แล้วเห็นละมีคนส่งมาให้ดูละ
ยังไงมันต้องถีบ 100% นะพี่
จริงจริง
ก็ต้อง
ในมุมมองนะคิดว่าไง
มึงดูหลอกกันได้หลายพวกยี่อ่ะฮะมึงอยากได้นี่อย่างเดียวเลยมึงรอแป๊บนึงไม่ได้ไง
จริง
ยี่นี่
กูถูกอีก
กูว่ามันวิเคราะห์พิสูจน์ให้มึงเห็นแล้วได้เท่านี้ที่เหลือมันเป็นหน้าที่หลังบ้าน
ตีพี่หนูเจ็บแขนพี่5,000ก็ได้
ไม่เข้าใจอะไรเลย
50พี่หนูเจ็บ
โอ้ยเหี้ยเกือบตายสัตว์
ขอบคุณครับพี่โอ้ยมีแรงเดินต่อแล้วมีอะไรจะเทสอีกไหมล่ะ
ไม่มีนะ
พี่หนูก็เจ็บพี่เลข18
เฮ้ยดึกๆเช้าๆใครอยู่
18เฮียเจ็ดมึงไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยมึงมาเอา18เฮียอะไรฮะ
เลข8
พี่ตีครับพี่ตีครับมารับเงินครับ
ไทยไทย
ครับนะ
48พี่
105ครับ105ครับ
เศษเหล็ก20,000อ่ะ
48 8 9 5ครับ
หมอเลขอะไรหมอ
ผมจะบอกว่าถ้าคนไม่มี
เลข832ครับ48ครับพี่
ต้อง
ประมาณ
เทรดมาตู้ผมทางนั้น
ประมาณ6
ไอ้เนี่ยนี่คนนึงไอ้ศพนึง
กูให้คนอื่นเทรด
หมอในนี้อีกศพนึง
เอาอยู่ในตู้นาเหรอ
กูให้คนอื่นทำไม่อยู่ที่ตัวกูเลยตอนเนี้ย
หมอ อยู่นี่อีกศพนึงหมอ
งั้นก็ไปตู้ผมมานะ
หมอ
อ้าวแล้วไปเก็บ
ไม่ใช่พี่เอารถโลด้วย
เออเก็บใส่รถโลดิ
เนี่ยเด้งนี้มึงเด้งนี้
รถโลอ่ะ
รถโลไม่พอ
อ๋อเห็นแล้ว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 
เออเจ๊แฟงได้5,000เศษ
อ่า ก็เนี่ยให้ไทยให้ใครก็ได้เอาไปทำให้กูหน่อย
ตาย
เอาไปชี้ได้ไหม
เลข 832ครับ
เอ้าไอ้โชคไอ้เก็บ
832
เหล็กอยู่ที่ตัวกูเหล็กอยู่ที่ตัวกูตอนเนี้ย
ไอชีเลขอะไร
ผมเลข2ครับเลข2
อ่า
ภาษาทิศ
เอานั่นแหละเดี๋ยวกูอยู่เนี่ยแหละถ้างั้นอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
ก็เอารถมาที่นี่ เออ
ขอหาอะไรกินหิวข้าว
โอเค
พี่เอาอันไหนพี่เอาเลยป้าพวกเนี้ย
นี่ไง
ไป
ไอ้เต๋ยก็ด้วยนี่ไอ้เต๋ยก็มี skill ไอ้เดมอนเนี่ยช่วยๆกันปะ
skill อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ สาลังงงเงงโกกลางจุงหลางนุงลาซาเกนาจีนาตาโกนาจานา
เดี๋ยว
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง